สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งประเทศไทยแล้วก็สปปลาวนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ เอฟ ซี พลังบวกทุกคนนะครับที่คิดดีทำดีนะครับ เพื่อชีวิตดีๆของน้องคำหล่านะครับ เพื่อที่จะมาเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งนะครับที่พวกเราพลังบวกนะครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนมานะครับ ก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อปี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่จัดขึ้นนะครับที่มุกดาหารนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อตั๋วก็ก็รีบซื้อนะครับ ถือว่าเราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็เป็นการระดมทุนให้กับแม่นกน้อยใช่ไหมครับ ที่เราจะซื้อขนนกใช่ไหมครับ ที่จะทำโชว์นะครับสำหรับคุณแม่นกน้อยนะครับ จากวงศิลปินเสียงอีสานนะครับ ที่พวกเรารักและเคารพนะครับ ก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มีโอกาสเข้าไปฟังพวกเรานะครับ มันมีบางเรื่องที่เรามีความคิดไม่ตรงกันนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้เอามาเป็นกระแสนะครับ เอามาเป็นเรื่องเอ่อทำให้พวกเราต้องต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องเสียหายนะครับเอ่อเท่าไหร่นักนะครับการที่เราจะสนับสนุนน้องคนใดก็แล้วแต่นะครับ ที่เรารู้สึกว่าน้องคนเหล่านี้เขาก็อยากมีที่ยืนอยากเป็นศิลปินนะครับ แล้วก็น้องที่เราสนับสนุนมานะครับ ซึ่งก็ก็ผมว่าทุกคนก็ก็เป็นคนดีเนาะเด็กทุกคนเขาก็อยากมีอนาคตที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำหลาน้องอองฟองนะครับ ก็ไม่อยากให้เรามาเป็นเรื่องกระแส เป็นเรื่องทำให้พวกเรารู้สึกแตกแยกกันนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมรู้สึกว่าเด็กสองคนนี้ก็น่าสงสารกันทั้งสองคนนั่นแหละนะครับ เขาก็ อยากเป็นศิลปินแต่ก็สุดท้าย ก็ ยังไม่ถึงฝันนะครับ พวกเรา ก็ร่วมกัน ผลักดันนะครับใครจะเป็นแม่ฮักใครก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่ควรไป ดราม่าเลยอะไรนะครับ ก็สนับสนุนกันไปนะครับถ้า น้องเขามีที่ยืน นะครับ มีอาชีพมีรายได้เราก็ต้องรู้สึก ดีใจด้วยนะครับมีความสุขนะครับ ก็อยาก มา แสดงความรู้สึกนะครับแล้วก็ ก็ห่วงใยเหมือนกันนะครับเวลาพวกเรา ออกมา พูด แล้วก็บางเรื่องมันก็กระทบกระเทือนจิตใจกันนะครับ อยากให้หยุดเนาะถ้าเรา มีเป้าหมายถ้าเรามีความหวัง นะครับอยากเดินสานฝัน นะครับให้สู่เป้าหมายนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพวกเรา มี อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่คอยดู คอยสังเกตคอยเข้ามาสร้าง เรื่องเข้ามายุแย่ให้พวกเราแตกแยกกัน เวลาเราดูอะไรก็ก็ชั่งดีๆนะครับว่า คนที่เขาพยายามมาสร้างกระแสมาเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเวลามาคอมเมนต์เนี่ยนะครับ เขาคิดดีกับเราหรือเปล่านะครับ เขาเป็นพลัง ที่จะมา ร่วม กอดคอไปกับเราหรือเปล่านะครับ เราก็อย่าหูเบานะครับต้องต้องคิดอย่างมีสตินะครับให้ดีนะครับ ส่วนตัวผมก็ก็ด้วยความเป็นห่วงนะนะครับ พวกเราก็เดินร่วมกันมา อย่าง สวยงามแล้วนะครับ กำลังจะบรรลุเป้าหมายกำลังจะไปสู่สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับ อย่างน้อย เราก็ มี วง หมอลำดีๆนะครับที่เราอย่างน้อย ให้เป็น ที่ยืนของน้องเรานะครับเวลามีคอนเสิร์ตมีอะไรเราก็มีโอกาสให้น้องเราไปร่วมแสดงด้วยนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้เป็นประจำนะครับก็เป็น ศิลปินรับเชิญเป็นบางโอกาสก็ก็ดีนะครับเพราะ อย่างน้อยน้องเขาก็มีโอกาสได้ได้แสดงศักยภาพได้แสดงความสามารถนะครับ อย่างน้อยคือเป้าหมายตอนนี้เราก็ก็ร่วมกันผลักดันเสียงอีสานนะครับ เราก็จะช่วยกันเชียร์ช่วยกันดันแม่นกน้อยนะครับ ให้มี เอฟ ซี เยอะๆนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเราก็ให้น้องของพวกเรานะครับที่เราสนับสนุนเนี่ยก็ ไปร่วมแสดง ด้วยในบางโอกาสนะครับ อันนี้ผมว่าอยากให้ พวกเราลองไปทบทวนนะครับ บางเรื่องที่เราพูดไปแล้วมัน ทำร้ายจิตใจกันเราก็ไม่ควรพูดนะ นะครับเพราะว่า บางทีเวลา เราคิดอะไรดีๆนะครับเราก็อยากไปด้วยกันนะครับ วันดีคืนดีเราก็มา พูด ทำร้ายความรู้สึกกันเนี่ยมันมันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ พูดพูดกันหลังไมค์ก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องออกสื่อไม่ต้องมา คอมเมนต์กัน ออกสื่อนะครับมันก็ ไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าอย่างน้อยพวกเราก็ ก็เดินก็โดนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นพลังลบเขาก็ คอยจับจ้องว่าเมื่อไหร่พวกเรา จะแตกแยกกันนะครับ เขาก็อาจจะสมน้ำหน้านะครับ ไปไม่ถึงไหนก็ทะเลาะกันแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็คงไม่อยากได้ยินคำนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็ก็ ก็ก็กอดคอกันต่อครับร่วมกันต่อมีอะไรผิดถูกก็ให้อภัยกันนะครับ ขอกันกินมากกว่านั้นนะครับ เออเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเรา พวกเรา เอฟ ซี เนี่ย เรามีปัญหากัน น้องที่เราสนับสนุนเนี่ยนะครับ เขาอาจจะเสียใจเหมือนกันนะเขาอาจจะ มีความรู้สึก ว่าเขาเป็นตัวมีปัญหาทำให้พวกเรามาทะเลาะกันเนี่ย บางทีเราพูดอะไรเราก็ ก็ให้นึกถึงมองไกลๆนิดหนึ่งนะครับอย่าอย่ามอง ใกล้ๆอย่าไปใช้แค่อารมณ์ชั่ววูบนะครับ ก็อยากจะ มา ไม่อยากจะใช้คำว่าเตือนสตินะ อยากจะใช้คำว่า ให้กำลังใจก็แล้วกัน ถือว่าทุกคนคิดดีนั่นแหละนะครับไม่มีใครคิดคิดไม่ดีนะครับ ใครจะสนับสนุนใครนะครับ ที่เป็นคนดีเราก็สนับสนุนนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้ เด็กคนหนึ่งนะครับ มีที่ยืนมีความฝัน แล้วไปสู่เป้าหมายนะครับ เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไป เดินกันไปนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างบุญนะครับ นะครับ ช่วยคนหนึ่งที่ ตกทุกข์ นะครับมีความลำบากแล้วก็ดึงเขาขึ้นจาก ขอบหลุมนะครับให้เขาพ้นมา ก็เป็นเรื่องดีนะครับก็ทำต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็เรามินิคอนเสิร์ตเรามีนัดกันก็ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปซื้อตั๋วตอนนี้ผมซื้อไปเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปดูด้วยนะนะครับ เอ่อก็เดี๋ยวอาจจะดูตอน บันทึกเทปก็แล้วกันนะครับเวลาเอามา ดูย้อนหลังนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับก็อยากให้งานวันนี้เรา ประสบสำเร็จนะครับ ก็คนละไม้คนละมือครับ คนละร้อยสองร้อย ก็ถือว่าสะสมนะครับ เอ่อเพิ่มเพิ่มกันไปมันก็เยอะเองนะครับ เรามีน้อยก็ช่วยน้อยช่วยน้อยนะครับ ตามศรัทธาตามกำลังนะครับ ก็ก็ให้ ทีมงานที่จัดงานวันนี้ก็ ก็ให้สำเร็จนะครับ มีความสุขกันทุกคนนะครับ แล้วก็ คนที่อยู่ในงานก็ให้สนุกรื่นเริงบันเทิงใจนะ นะครับ แล้วรอบต่อไปก็ก็ช่วยเหมือนเดิมนะครับ ที่เราจะ ไปขึ้นอีกวงหนึ่งนะครับ มีอีกสองรอบใช่ไหม นะครับ สิบหก ยี่สิบสามนะครับ เชียร์กันไปครับ ดันกันไป นะครับ หยุดดราม่ากันเองนะ หยุดซะนะครับ บางทีเราก็ เป็นเพื่อนกันมาด้วยกันไปมีปัญหากันบางทีบางทีเนี่ย ความเจ็บปวดเนี่ยนะครับ คนที่รักกัน มาตลอดนะครับ วันดีคืนดีเรามีปัญหากันเนี่ยมันเจ็บปวดมากนะครับ มากกว่าคนที่เราไม่รู้จักวันดีคืนดีมา มาว่าเราเราก็เฉยๆนะครับ ดังนั้นคือเราคือเพื่อนรักกัน เราคือเพื่อนอุดมการณ์ ก็อย่าไปทำลายจิตใจกันนะครับ มัน จะทำให้ ความตั้งใจของเรามันจะไม่ไม่บรรลุเป้านะครับ แล้วเราก็จะถูก คนที่เขา คอยซ้ำเติมเรา กระทืบซ้ำนะครับ เอาให้จมดินเลยรอบนี้ถ้าเรามีปัญหากันนะครับ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพลานามัยสมบูรณ์ มั่งมีสีสุขนะครับร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ